มีการโพสต์ตลกดีว่าแทนที่จะตรวจสอบก่อนไปแจ้งความเลยนะเรื่องสท43
ก็จริงๆแล้วควรจะต้องยืนยันก่อนว่าเอกสารที่ผมถืออยู่เนี่ย มันปลอมจริงหรือเปล่าถ้ายังไม่ได้เห็นเลยยังไม่ได้จับเลยเนี่ย คือได้เห็นแค่ภาพซึ่งก็ถูกเบลอด้วยนะครับแล้วก็มั่นใจว่าเป็นของปลอมเนี่ยผมก็คิดว่ามันตลกดีมันผิดปกติดีมันรีบดีครับ
แต่เขาแจ้งว่าเขาตรวจสอบต้นขั้วเนี่ยมัน ยังอยู่ครบทั้ง 3ใบอะค่ะ
3 ใบ
คือปกติถ้าไปเกณฑ์จริงอะต้นขั้วมันต้องอยู่ที่เจ้าตัว1ใบอะค่ะ อันนี้
คือถ้าจะพิสูจน์ความจริงอะครับมันก็ต้องพิสูจน์ให้ครบทุกรอบด้านก่อนถูกไหมครับถ้ายังไม่เอาใบที่ผมถืออยู่ไปเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นนึกออกไหมครับจริงๆแค่เอาไปดูแบบไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะครับผมก็ยินดีที่จะเอาไปให้ด้วยกรรมาธิการทหารเนี่ยก็ติดต่อไปแล้ว ว่าจะขอเช็คต้นขั้วคือให้มาเช็คด้วยกันเลยพร้อมกันเลยก็รีบไปแจ้งความก่อนเลยก็ดีแล้วครับผมก็อยากให้มันความจริงมันกระจ่างจะได้มีการพิสูจน์สักทีครับแล้วก็เป็นการพิสูจน์โดยหน่วยงานราชการไม่ใช่พิสูจน์โดยคำพูดของผมเองครับ แต่
แต่จนถึงนาทีนี้เรายังยืนยันใบที่ได้มา
ยืนยันของแท้แน่นอนครับ
ไปเกณฑ์
คือฉีกมาจากเล่มแน่นอนครับเพราะว่ามันมีต้นขั้วแน่นอนอะผมมั่นใจว่ามันมีต้นขั้วแน่นอนเขาฉีกมาจากเล่ม ไม่งั้นก็คงไม่งั้นผมคงต้องโดนข้อหาหนีทหารโดนตำรวจมาจับถึงบ้านไปแล้วตั้งแต่ปี56 57 58แล้ว
แล้วทำไมถึงเฉพาะสิ่งที่เขาแถลงมาบอกว่าต้นขั้วยังอยู่ครบอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหนแต่ว่ายืนยันว่าของผมเนี่ยเป็นของจริงแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าเจอแต่นวรินทร์ไม่เจอจิรัฏฐ์เนี่ยก็ อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อแล้ว อีกอย่างหนึ่งผมเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ปี52นะครับอันนี้ตามใบเปลี่ยนชื่อเนาะ ตอนปี52 53 54 55 3-4 ปีที่ไปผ่อนผันเนี่ย ก็ใช้บัตรประชาชนจิรัฏฐ์ ไม่ได้ใช้บัตรนวรินทร์แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนจิรัฏฐ์พร้อมใบเปลี่ยนชื่อ ทีนี้ถ้าหน่วยงานคุณไม่อัปเดตฐานข้อมูลเองอ่ะเราจะมาโทษผมไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ถ้าเกิดว่านั่นเราเตรียมที่จะฟ้องกลับไหมคะในเมื่อเรายืนยันว่าของเราเป็นของแท้แต่เขามาดำเนินคดีมันเสียชื่อเสียง
อันนี้ขอกลับไปปรึกษากับทางพรรคทางทนายก่อนครับยังไม่มีความคิดว่าจะฟ้องตอนนี้ครับ
พี่จิรัฏฐ์อยากจะให้ยืนยันนิดนึงครับว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเราไปเดินทหารหรือเปล่าคำว่าเดินทหารในที่นี้ก็คือว่าที่ผ่านมาก็จะมีการกล่าวหาว่าไปจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ให้สัสดีเนี่ยให้ใบมา
ไม่ครับ ยืนยันครับไม่ครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็จริงๆก็ถ้าอยู่ในชั้นตำรวจเนี่ย
ครับ
ก็พิสูจน์ได้ก็สอบกันครับ
อืมอืม
แต่ความจริงจะได้ปรากฏถ้าผมพูดเองเนี่ยก็จะหาว่าผมโกหกอีกเหมือนที่ผ่านมา
อืม
ให้มีการตรวจสอบดีกว่า
พี่จิรัฏฐ์ ช่วยเล่าไทม์ไลน์สั้นๆได้ไหมพี่ว่าวันนั้นน่ะที่เราไปเนี่ยหลังเราขึ้นศาลเนี่ยเพราะว่าตอนนี้คนยังงงอยู่
คืออย่างนี้นะครับ ที่ผมเล่าเนี่ยผมก็พยายามนึกถึงเรื่องที่มันเหตุการณ์เมื่อ14
อืม
ปีที่แล้วเนาะ
ครับ
มันจำได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวเล่าผิดเล่าถูกเดี๋ยวมีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นก็เอาให้ตำรวจทีเดียวดีกว่าครับแล้วก็มันต้องยืนยันควบคู่ไปกับทางหน่วยงานราชการด้วยอ่ะเพราะไม่ใช่ผมคนเดียววันนั้นมันมีลายเซ็นทั้ง5คนที่เขาเซ็นรับรองความถูกต้อง
อ่า อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเอาข้อมูลจากผมคนเดียวเนี่ยกลัวว่าจะมีปัญหาครับ
อืมเห็นบอกว่า5รายชื่อเนี่ยบางคนก็ถูกย้ายออกไปแล้ว
อ๋อก็เป็นปกติเขาก็ต้องย้ายเข้าย้ายออกกันเรื่องปกติครับ
อืม
ตอนนี้ก็น่าจะนายพลกันหมดแล้วครับ
อืม โอเคขอบคุณครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้ตรวจสอบกองทัพก็คือเราก็ยังตรวจสอบกองทัพอยู่ตลอดนะเพราะล่าสุดเห็นโพสต์เรื่องไอ้บัตร ATM
อ๋อครับใช่ครับ
ก็คือยังไม่ได้ย่อท้อเรื่อง
ก็ต้องทำหน้าที่อยู่แล้วครับก็ไม่รู้สี่สสจะโดนเมื่อไหร่
อ๋อ
<laughs> ไม่หรอกแต่ว่าก็จะตั้งใจจะพูดเรื่องของเกณฑ์ทหารให้มากขึ้นครับ เพราะว่าเราก็โดนเล่นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็จะทำเรื่องนี้แหละให้มากขึ้นครับโดยเฉพาะเรื่องการยกเลิกเกณฑ์ทหาร
ก็คือ ไม่ใช่เป็นการแก้เพจไม่ใช่เป็นการแก้เพจกองทัพด้วย
การบังคับเกณฑ์ทหารนะครับ อ๋อสสคนหนึ่งจะไปแก้เพจกองทัพที่มีมาตั้ง 70-80 ปีซึ่งยิ่งใหญ่โตขนาดนั้นนะไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วครับแต่เราก็ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร
อะไรก็เกิน มองเป็นเกมการเมืองด้วยไหมคะที่โดนแบบนี้
ขอบคุณครับ
เป็นเกมการเมือง 100% อยู่แล้วครับ คำถามที่ผมถามเมื่อสักครู่ที่แถลงข่าวก็ตั้งคำถามไปถึงรัฐมนตรีถึงกองทัพตั้งเยอะตั้งแยะก็รอดูว่าจะมาตอบหรือเปล่าจะมาแถลงหรือเปล่าแต่เรื่องของผมเนี่ย2 วันตั้งโต๊ะแถลงเป็นฉากๆเลย มีทีมเตรียมข้อมูลไว้ฟ้องอะไรเรียบร้อยหมดเลย ดูท่าว่าผมจะเป็นคนพิเศษสำหรับกองทัพมากเกินไปอย่างนั้น ครับ
ในพรรคว่ายังไงบ้างครับพี่กรรมการบริหารว่ายังไงบ้าง
ก็คุยกันแล้วครับคือถ้าทุกอย่างมันถูกต้องอ่ะก็ให้กระบวนการมันเดินไปกระบวนการตรวจสอบมันเดินไปครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ